ไงมันไล่งูนะ
ไง ยังมันนี่ได้งูแน่นั่น นั่นได้งู
งูหยางนั่น
งูหยังนั่นบ่เบิ่งนั่นเจ้าจะเหยียบได้อี
จะเฝ้า งูอย่างไงนี่ตัวนี้งูหยาง
งูหยังนั่น
นี่อยู่ข้างหน้านี่อยู่ข้างหน้า
อยู่ข้างหน้าจ้ะ
งูงู
งู
<laughs> เอาดูหน่อยงูหยาง
งูหยัง
ดังแหตี อุ๊ย ไม่ไล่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  ไม่ไล่เลย ตาเอาไม้เคลียร์เขาปลาแน่ โอ้ยเนาะ ไปไปหมาไล่ตีลูก รถเหยียบหรือยังอ่ะ
มันบ่ทันเหยียบ
ไม่เอามองไม่เอาไม่เอาไม่เอา
หมอก ดำ
ก็นอนหลับไม่รู้โดนเหยียบ
บ่มันนอนหลับป้ามันฟื้นอยู่
อ๋อ งูดังแห
เออ
เฮ้ย ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอามันจะไล่เขาเด้อไม่ใช่นะ
งูนั่นแห
ไม่เอาไม้มาลองโยนไล่ดูดิ เอาไม้มาวะทำไมอยู่เฉยๆเดี๋ยวหมาก็กัดเลย หมอกกี้ไปไปลูกไป ไปไปไม่แน่ใจนะมันนิ่งเฉยนิ่งเลยอ่ะหมาตั้งสี่ตัว มา เดี๋ยวก็เป่าตาวเลย ไป โอ้ยหมาอยู่ตรงนี้อีกเนาะยายเอ้ย
เขียวเขียว ขอบอกขอบอกกล้าใกล้ดอกขอย่าง
ก็เอามาเฉยๆจะโยน เขาอยู่ข้างนอกแล้วจะไปยุ่งเขาทำไม
มันเขียวคนละป้า
ก็จะเขี่ยก็บอกเอาไม้มาเฉยๆมาดิ
เออไม่มันหาค่ะ
ไม่มันนอนหลับหรือยังไงอ่ะ
มันนอนหลับหรอ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวโยนไปนะเดี๋ยวหมาจะไล่มาไม่เอาไม่เอาไล่หมาก่อน ไปไปก่อนไปก่อน ดูหมาทั้งสามตัวนะพี่น้อง
ไป <laughs>
งูไม่กลัวเลย โดนเป็นอะไรหรือเปล่า
มันตายหรือมันเป็นน่ะ
ทำไมนิ่งเลยอ่ะ หมาก็เฉยอ่ะ งูด่างแหก็เอิ้นอย่างภาษาไทยนะ เอาลองดูดิ
เดี๋ยวก็ลองไปเคลียร์เบิ่ง
ไม่เขาอยู่เฉยๆนะไม่มีบาดแผลนะ
บ่มันบ่ได้เป็นหยังให้ป้า
ไม่มีบาดแผลแล้วทำไมอยู่เฉยๆอ่ะ
หมอกกัดลงหมอก
อย่า นะหมาก็อยู่เฉยๆเนาะ ทำอะไรแล้วหมานี่ งูด่างแหเดี๋ยวคุณตาคนนั้นเกือบเกียบบอกว่างูงูยังมองไม่ ยังไม่มองเลย เอ๊หลับหรือเปล่า ตัวใหญ่อยู่เด้อ เอาไงแน่เนี่ย จะตื่นไหมเนี่ย
มันบ่ตื่นเลย
หมาก็มองนั่งมองอยู่ไหม เอ้าหมาหนีไป เอ้าหมา 4-5 ตัวหายหมด แล้วอยู่2 ตัวไม่สนใจ เฮ้ยอะไรเดี๋ยวเราจะโยนไม้ลองดูไปเด้อให้เขาเคลื่อนไหวตัวเองก่อน อ้าวนิ่ง มาเอาไม้อีกมา ยาวๆมาอีกดิ ให้เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวเปิดประตูดิ
เปิดประตู
เดี๋ยวเปิดประตูก่อน อ่ะเปิดประตูดิ อ่ะเปิดประตู จะออกไปดูหน่อย เกิดอะไรขึ้น เปิดประตูที่ยาย ยังอยู่เฉยๆ อ้ายอย่าเหยียบ
บ่ตายหรอก
ว่า เฮ้ยตื่นได้ไว้
เคลียร์เบิ่งละเจ้าเคลียร์เบิ่งละบาด
บอกแล้วว่าอย่ากินกาแฟเยอะ เอา บอกว่าอย่ากินกาแฟเยอะเห็นไหม ไอ้ยะ ไอ้ยะอ้าปากด้วยอ้าปาก
นี่ มันบ่ได้ตาย
อ้าปากด้วยนะ
นั่น
เฮ้ยลุกดี อ้าว ก็ปลุกเนาะ เดี๋ยวรถก็เหยียบ ห้อยเนาะ เอาไงล่ะแม่คุณ ก็กลัวรถเหยียบเจ้านั่น เจ้าก็ลุกไปเข้าป่าไปทีละเอาตัวอ่อนนะ
จะ
เอาค่ะ
ตัวมันอ่อน
ทำไมตัวเขาอ่อนล่ะ ดูเพื่อนๆจีด้าตื่นเหรอ
งูจีได้เห็นน่ะนะ เอองูจีได้เห็นน่ะนะนี่
ไม่ใช่ตัวจีด้าเห็นเท่าแขนนี่
ไหนป้าตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่อยก็เห็นด้วย
ตัวนี้แหละ
ค่อยก็เห็นน้ำอยู่ตอนจีด้าเห็นนั่น
ตัวนี้แหละงูจีได้มันเห็นนี่
แต่ตัวนี้เนี่ยทำไมไม่ลุกเลย ดูแต่อานอนอ้าปากอยู่นะ
นั่นนี่มันอ้าปากอยู่นั่น
เนี่ยแต่ก็อ้าปากอยู่เด้ ฮัลโหล เนี่ย หรือว่าต่อสู้กับ หมาเสร็จแล้วหมาเหวี่ยงหรือเปล่า ก่อนที่จะมานอนแบบนี้หมาเหวี่ยงหรือเปล่าเรามาไม่ทันเนาะ ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ ตื่นที่ล่ะ สงสัยโดนหมาลุมแล้วล่ะ แล้วก็ลุกไม่ขึ้นเนาะ
หมามันสิป้าล่ะ
ก็จะเป็นงูที่ไม่มีพิษภัยเนาะเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรเขาเนาะ อ่ะไป งั้นก็ไป เข้าป่าไป
เคลียร์ไปหมองคุณป้า
เขี่ยออกไปให้เขาอยู่ข้างนอกเนาะเพราะว่างูแบบนี้ลักษณะนี้มันไม่มีอันตรายนะคะเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปทำร้ายเขาเนาะ ถ้าเป็น ไอเห่าเนี่ยก็ ไม่เอาไว้แล้วนะ อันนี้ก็คือจะให้เข้าไปอยู่ใน ออกไปจากตัวหมาก่อนนอกเดี๋ยวหมาจะกัดเขา แต่คิดว่าคงไม่ตายนะคะเพื่อนๆ อ่ะอยู่นี่ก็แล้วกัน นี่ไง เนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ เนี่ย ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ถูกทำร้ายนะคะ งูเขากำลังจะลอกคราบนะคะ เพราะว่าถ้างูลักษณะงูจะลอกคราบแล้วก็จะมีอากัปกิริยาเกร็ง ใช่ใช่ เขาไม่ได้โดนทำร้ายนะคะเพื่อนๆ เนี่ย ลักษณะลายรู้สึกว่าจะเริ่มลอกนะคะ ใช่แน่เลย เขากำลังจะลอกคราบ งูพันธุ์นี้ตัวจะไม่ใหญ่มากนะคะ เข้าใจแล้ว โอเคอะงั้นก็ มิน่าแล้วเขาต้องเกร็งเกร็งตัวเขากำลังจะลอกคราบเนาะนี่ไงพลิกตัวแล้วนะคะ พลิกตัวแล้วเนาะ เนี่ยคืออากัปกิริยาของการจะลอกคราบ จริง ๆด้วย เห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่เห็นไหมเกร็งตัวละ เกร็งตัวอ้าปาก อย่าล้มนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ยใช่เลยใช่เลย ใช่เลยอาการของจะลอกคราบ เคยฟังผู้หลักผู้ใหญ่พูดนะคะ เคยฟังผู้หลักผู้ใหญ่เขาพูดว่าถ้าลักษณะอาการของงูจะลอกคราบแล้ว เขาจะบิดตัวเองมาอย่างนี้นะคะ
ไปแล้ว งูงูงูสิง
ไม่น่าหมาถึงไม่กัดเขา ไม่มีบาดแผลนะคะ ไม่มีบาดแผล ไม่มีบาดแผลอะไรทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆ ก็คงต้องใช้เวลาเนาะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ